สบายดีสบายดีพี่น้องเคือคือ่ายากลห็ยนี้ครับนไหนนองเออานั่งทีมไทยกันกาศมันเย็นเนาะนั่งทีมไทยมื่อวานนี้บุคาบุรล่ไปงนเงียบเงามาลสดนองร่มกันกระโดดแล้วเอาโอกาสนาะนั่งลายส ปินจามไปน้ำบินจามไปน้ำดิงไทยไปน้นำสบ,บายบดีทั้งสองทางนี่นสบายดีพี่น้องขายของบดีเอาสบายดีวัในี้ขายของบม่ค่อยดีพี่น้องเลยเลยได้มีโอกาสมานั่งลงพี่น้องอา้าวแใดอยู่ใกล้รามาอุ่นๆๆนุ่นเยอะพี่น้องเนาะมาสื่อซอยน่ะเด้วนเนอวันนี้นนงนเงียบเงียบบรรยากาศบรรยากาศ หลายคนเันกระยันโค<ช>วิดเนาะมัจะกระได้ออกต่เฮือนแต้านจำยากไปใชไป้ไปที่มาะไรนะเพีงดาเขาอากบรรยากาศนี่แหละอยู่กันมือเสิงมันหนาวมันนี่เป็นมือที่อะไรนะครับเปลือานไหมเป็น,เป,นเป็นมือที่หาเนเานะ มัพีหายน้องเสิงเงียหน่อยเงาเงียบเป็นไงมี้าบอะไร้เงียนกันยังงไหนนั่นเนาะเราอะไรน้องมงเจอเงียนเผาอาจจะมีรถข้าไรวันนี้มันจัดเลยเนาะขด้แม่คับแต่คล้ายเกืือนคือเกาเนาะอยู่เงียนใส่คือมีคอมเมนต์เนาะพี่น้องจยอคอมเมนต์ห ไปเด้อพี่น้องลองเมนคำว่าเด้อพี่น้องเด้ใช่ไปเลยคำว่ากันไปได้กันไปเด้อคือโบเห็นคอมเมนต์เนาะเห็นคอมเมนต์นี่โอ้สบายดีค่ะสบายดีสวัสดีค่ะเห็นแล้วจ้าเห็นแล้วเด้อคือเราเห็นคอมเมนต์สบายดีพี่น้องสบายดีพี่น้องตังแปดคนทักทายสบายดีนะสบายดี แขงขายของเป็นเราทำด้ขายมึงไม่ขายของมึงจะได้เพื่น้องได้กินเสียงอยู่บ่เม่นมาเด้อเม่นเม่นบอกอะไได้เพื่น้องอ่ะมีเสียงอยู่บ่เพราะว่าอยู่แคมทางเสียงรถมันหลายสู้ๆจ้ามาคุณสามิงขอบคุณหลายเด้อคุณขอบใจเด้อบินยามไปนเงียาบแห้งอะไรอย่างเงี้ยเหมือนหยบแห้งขนาดไ แต่ขายต่ำไปพอได้พวกนละบมาลายบมาลายบนแข่งแต่ไข่มาวันนี้แหละงานบุญสองสามมือล้างหันได้อยู่มือลสิบขกก็ได้อยู่ได้พี่น้องแต่มือไม่พอหอนบม่หอดวัอนี้เรือนน <c oughs> เป็นนำอนาบ่อากาศมันหนาวหรือว่าโควิดเนาะ สบายด,ดีตักข้าสบายด,ดีพี่น้องทนนะส,สบายด,ดีแล้ววะนั่งลงกันพี่น้องเป็นธรรมชาติไทยกันเลยๆเลยเดี๋ยวยยวันนี้ลูกค้ากับบ่มีเนาะอ่างเงียบกันต้องทำขอลูกค้าขอ คือดำเนินกาว่าาใดีใจเอาจากไอโฟนขึ้นมาตรงนี้ข้างหลังนี้กาเกาะหอเกาะออกไปกาเอาไว้เอาไว้เป็นบ่อนนั่งให้ลูกค้าพนนันละกันมีเก้าไว้แม่มีแนวขายกับมาขายนะเนาะมาขายกันมันจะพ่วงไปนี่ชิเกาะทั้งหนาเพื่อความมันแดดทั้งหนาแดดทั้งหนาแล้วชิช่วยผ่ากันแสงเนาะไม่ได้ใช้เท่า ใส่อันะวะใส่อันใส่ไม่กลมใสนรูนี้ข้างอนฟูข้างต่ำเลยอยัาลูกคขาบ่เห็ินนะมันแดดดิไปใช้หมแล้วเนาะคือเงียบเงาแทนแค่เนาะได้ทันนอนหรือว่าเราเด็กเรางานกะมานั่งลงกันเดลอผู้ได้ก็มากอะ ฝากตักกายสบายดีกันแน่เป็นจังได้พี่น้องสภาพอากาศ <c oughs> หรือว่าโรคภัยแก่เจ็บทางบ้านเฮ้าเนี่ยก็เยาวาลายอยู่เนาะโควิดจ้ะเป็นไตยาตนะนี่มันใกล้เข้ามาเข้ามาเลยหนาวก็บ้าน,นัน่นหนาวไปเจอได้นะ่าล้นตึกบเมั้ป่าเป็น ไปชมวิเองไีง่ <c oughs> <c oughs> มาถีงไข่มุกแต่ว่าไข่มุกไม่อยู่คนจอกหรอแน่ทางนี้ คนกับโควิดระบาดไลายมีกันทั้งวีการได้์ทั้งบัตรเนาะมันเอาไปเนาะกับโตกับหลายคนอยู่กับโตละกันรอบเบิองผลนตรวจถ่ายกลับมาได้เป็น้องเด้อนี่กับปวดหัวอี่นรอกจะวิ่งปวดหัวอยู่ในนั่งก็เลยกินยาตัด มากันได้ไย่ก้ได้ดานได้น้อมันเป็มันมันหนานะว่าต่ไ่นนึงละย่าต้สบายดีพี่น้องสบายดีด้สบายดีพีมาีเนาะพมีหรือปาบาีบรีป่าบาีเนาะสบายดีจ้าสบายดี้ามกุ้งไปบ้านเนาะสบายดีจ้าสบายดีด้ เดี๋น้อตอนไลนกูไม่รู้ขาจะได้เก็บาหารนั่นเองทางนี้โอไม่ครอบยังโอไม่ค่อนหรอสบองคนโอไม่ค่อนสิบสอคนแล้วพีนีพียไปวัดไทยซื้อคนแดงในอันเนาะขวัญะพี่ขวัญเนาะเอาง่ายๆเลยพี่น้องพี่ขวัญตัวงานไม่อยเป็น แบบ่ค่อยปันไดพี่น้องนะต้องขอภไฟหลายเด้อแต่ว่าอัานชื้อที่พลาดไปกันตะกงสาวมีวันนี้ขายดีไหมขายดีขายนีดีเงี้ยดีเงียยเยบเหนาแท้พี่น้องเอ้ยแบบคนบ่ค่อย่านนะนแบบอะ้หนาวแน่ น้องอะภาษาอังกฤษบอ๊ภาษาอังกฤษไว้ยิ้งแล้วรับสายสุไกย์พออ่านได้อยู่ภาษาอังกฤษนี้มีมือเปล่ามีอะไรพี่น้องตาตาเปิดอ้านขายมาเมนูเส้นหมี่เหาเป็ย่าที่สุดแหละปกติซ้ำเนี่เ้าจีขายจามขายอย่างมื่นแล้วเนาะแต่ว่าไม่มีแต่ไม่ค่อยมีลูกค้าปอนไรต่างคนต่างย่านกันแหละ มีอะไรพี่น้องขอยเดิ่มกาแฟไปเจอเมื่อไหน้อนอนเมื่อไหร่บ้าหนาวบ่พี่น้องทางบ้านหนาวบ่ทั้งพี่หนาวน่เหนาวอยู่กันหนาวแต่กลางเว้นนั่นแดดฮ้อนแรงๆจำมี้มาแล้วกันหนาวจำนี้มองตุ๊บเลย ตักเครื่องว่าลืมกลัวพอดีเปียกหมือนจะตักเครืองบ่ากลมันแล้วสบายดีสบายดีเด้อพี่น้องขามาแล้วกันมาทักทายสบายดีกันเด้ไปทางนี้ทางกระนันทางไทยแม่นาวโอ้พออยู่เนาะทางไทยทางทางลาวกันมีก็ถือว่าบกพรายนาบป่นไดกับพู้นีอากาศเย็นๆในเรื่องบุมีลมเนาะพกส่วนไลเท่าที่เราเคยอยู่ไทยเนาะ น้ำอยู่ประมาณสจะชงเสมอแล้วก็ะหอดหนาวเวลายกับโบข่อยบ่ค่อยหนาวเพราะว่าหนาวบ่ค่อยลายลายจีฮอนทางไทยนะกว่าแต่ทางลาวนี่หนาวข้างหนาวแล้วคือหนาวแห้งแล้วครับขันซทำเนียบพอถือว่าวพอถึงได้เนาะเงียบเนาะ นาหันแกเงียบยืนลายสดแกเงียบเเนาะสดแกงียบอาเมนข้ามาตักทายกันเด้อพี่น้องเด้อหลวงปู่กู๋สียวเริ่มเริ่มขึ้นแล้วอยู่หน้าไพปิ้งให้ซจำอย่งใครใหม่ก็มาตั้งนี่มามาแต่เราเราับพี่น้องบบิ่งเบิ่งจานกันใช่บังจับจับไปพี่น้องเบิ่งเนาะจามเหรอใหญ่เนี่ยพี่น้องจามใหญ่กันนะครับอันนี้แมน ไม่ละพันกีบเป็นเป็นเงินบาทเท่าไนะั้นนะบุ๊กอันนี้ซาวบาทห้าพันประมาณสองสามบาทป,ประมาณนึงประมาณนีห้าบาทประมาณนี้ิดหน่อยเนาะแกจิประมาณไม่ละห้าบาทเนาะประมาณน,นั้นเนาะประมาณน,นั้นประมาณไม่ละห้าบาทอะไรไม่รู้ประมาณนี้ไม่ละห้าบาทเป็นห้าบาท,บาทเป็นอันนี้เป็นไก่มุเนาะ คุยในงาผมจดในกินกับกินกับตามได้อยู่ไก่สังหนึ่ด้วยเบอร์คุณสามิงบอกไปเชโนอ่าไปเชโนบอกแกส่วงนี่ก็อ่ะกับเปิดห้างแรกๆพี่น้องกกอาะสียังบ่ได้ไปพื่แหละให้มันเข้าที่เข้าท่าเพื่แหละให้สนมิงขาเด็กปุ่มแกสิไปเยี่ยมยามด้วยว่าเรากาตเอาเปิดห้างกาบ ท่านไปก็เข้าไปเนาะไม่ยานไป่ยักเลยเขาก็ว่าอยากไปอยู่พี่น้องมันแต่พาเบียกทำงานไดาก็ไม่ได้ไปคือตะกี้เนาะคือตะกี้เข้าไปมาไปอยู่เลยไปเรียนไปแต่ว่าคู่มือเนี่ยเขาก็มี่ห้ามีม่ยังมันก็ค่อคยได้ไปบลาเนอสวัสดีจ้ามาจากไทยยินดียินดีที่ได้รู้จักสบายดีเด้อยินดีจะได้รู้จักกันเด้อ ก็ค่ะมาแล้วก้ะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามในเด้อพี่น้องเด็ก <c oughs> จะได้แม่คนะ้าน้อยเนาะแม่ค้าน้อยสมิงอยากจะมี้านคนที่บอกกับบกรุงหลายปีแล้วเนาะ <c oughs> แต่คนแหละแต่แกได้ว่าเมียนนนคนแหละเราจะเปิด้านน้อยจะในบ้านนน้อย <c oughs> มีแบบลูกค้าลังเข้ามาหลายๆก็ลังขเข้ามาแล้วปวดหัวเรือไ <c oughs> ม่ค้า วดหัวแต่ว่ามันกำหมวนดีไปนเ่าก็ถี่ว okay, no. no. ่าโอเคโยกบบัวง so. ่ายไปเนาะกินเป็นทาน่นน้อยพอพะว่าามีลุงน้อยเนาะทำวันที่ทานใหญ่มันอะไรๆแต่บัวแดงมันก็คิาเป็นาปเนาะเล้วให้ให้บมือได้ไปเนาะการัมมิ่นได้ค็ดเป็นกับเข่านะแต่ว่าช่วงนี้ก็เอาสัมมิญไปก่อนยังมีเวลาอืออันยังอันนี้ อยู you, Godzilla, ่สาวบ่อยู่หนาวหนาวข้งบ่จะมีอยู่อยู่แลาวอยู่ลาวหนาวข้งบนจะมีกันหนาวอยู่ในเมื่อนี้เธอว่าใครแน่มื่อนี้ลมื่อนี้แหละดีใครแน่สุดแล้วปกติมันสะหนาวเย็นกว่านี้หน่อยก็มีลมพร้อมสวัสดีค่ะน้องุสวัสดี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 จ้าเฮ้ยนอนยังจะนอนอันนั่นเอิรนแม่ปุ๊บเนี่ เออเอินเอินแม่มิงมิงเลยเออเอินแมวลูกวะโอ้ยลูกมาให้ลูกให้สอนจะเอินมาลูกอ้าเอินซิอแม่วเด้เด้อสะไปดีพี่น้องก็รู้สบายดิพี่น้องอ่าสบายดีพี่น้องน้องน้องอ้องใหญ่เป็นบ่าเลยพี่น้องเลยนี่เห็นบ่าใหญ่เป็นบ่าเลยสบายดีพี่น้องกสบอง ถ่ายร้านบ่อยเมื่อถายร้านบ่อยหน่อยจ้าสอบการขายของโว้ยกะมือหนีกะชีไล่ส้นนอบมืออื่นกะชีถ่ายคือเก่าเด้อมือนี้พอดีไม่มีลูกค้าก็เลยมาไล่ส้นลงกันเนาะวันนี้ลูกค้าเยอะไหมสาวหมิงสาวหมิงวันนี้ลูกค้าเยอะไหมครับลูกค้ามืัอนี้อันช่วงช่วงตอนเช้าๆนะมีอยู่เด้อมีลูกค้าอยู่สองตันๆเนาะ พอตกมาตอนแรงๆเงียบเลยอากาศอากาศเย็นเลยอะไรบกพร่องอ่ะฝากนะเด้อบันนี้อยู่ไกลเด้อจะกินเผาแล้บบมันสุดเด้อต้มยำตัดนล้วน้ะอุ่นต้มเสร็จแล้วเสร็จแล้วเสร็จแล้ว ้องอานนท์ได้กี่เดือนแล้วคะน้องอานนท์ได้2ขวบแล้วนะได้11ขวบกับบกับ9เดือนกับ9เดือนกว่าๆประมาณนี้พี่น้องกลสิฮอด2ขวบ้ถ้าฮอด2ขวบหรือว่าฮอด2ปีก็สิได้ให้เพิ่นเข้าเรียนเรียนอะไรพี่น้องเอ้ยโดยลูกโดยโดยอนโดยนําแม่แกะกินขนม ปีคะถึงได้ทันคนะพี่ไปเอฟซีน้องกุ้งเหมือนกันค่ะกดไลค์ให้แต่งไหมนะหลายเด้อขอบคุณหลายเด้อครับขอบคุณหลายๆขายไม่ละกี่บาทคะกับประมาณไม่ละห้าบาทเด้อไม่ละห้าบาทแกเป็นทางฝั่งลาวเป็นเงินเกีบกับไม่ละพันเกีบพี่น้องไม่ละพันเกีบแต่พอกินได้ไหมบางไงใช่งไหมเพื่อน ถ้าเป็นเงินไทยก็ประมาณไม่ละหาบาทสี่บาทห้าบาทประมาณนี้เพื่อนเนาะไม่เป็นบาทไอแม่แกะมันกะขายน้ำน้ำเดิมขายเป็นเครื่องเดิมน้ำปั่นแล้วก็เป็นตั้ก็ส่วนใหญ่เพิ่นชีเน้นต่ำเนาะส่วนส่ำนี้ชี้เป็นอันส่วนประมาณต่ำมึงเนาะต่ำมึงก็หกพันสองพันหกพันสามสิบแล้วก็ ตำบางหงสิบพันแล้วก็มีตำซั่วตำปลาตำมั่วเนาะมีมีทุกอย่างน้องตำทุกอย่างกกสิประมาณนี้เนาะผ่านเฮาแล้วก็ขายน้ำด้วยไม้สามิงค์สบายดีป้าสบายดีสบายดีร้านนั่งสองและมาน้อยคนที่ดื้อแต่น่ารักดื้อครับสวัสดีป้าก็ลูกป้า ป้สาสะไปดีพี่น้องไเนาะสะไปดีลูกสะไปดีพี่น้องคนว่าอะไรแต่คำเดียวเลยโอ้ยกินน้งพีน้อน้องพ่้อปอนพลกปอนปลาปนพกันปอนพกุ้งมนเลียควงขนมมาหนิคนเริ่มว้าเลยกินๆลูกขาถูกมากเลยค่ะอยากกินจังเลย สั่งมาเด้อเดี๋ยวเดี๋้อปกุ้งสิ่เออสิจับมาโชว์ตลอดตลยนี่สั่งมาเด้อเดี๋้อปกุ้งสิไปส่งทางเทีอยู่ฝั่งไทยมาส่งเส่งประเทศมาเจอเหรอมาได้เลยฉันอยู่ใกล้นี่เอออยากให้ใครชิมกันป่ะชิมใครอยู่ใกล้ให้ชิมไม่เองเลยชิมเลยบ่อขายเราใครอยู่ใกล้ให้ชิมเลยอย่างคนละไม่เนาะให้ชิมก่อนครับให้ชิมไม่หนึ่งนีแค่จิตใจเลยสำเนียง กินอะไรสักหนึ่งจะเฮาใส่ในงานน้ำเพล่อกจะใส่ในงานน้ำเนาะเพิ่มความหอมราคาแมนใส่เครื่องมันมีสองอย่างอันท่านจ้าเอ็นเนี่ยเป็นแจ้วจเปียเนาะจวขมแต่ว่าอันนี้เป็นจ้าหัวใจกับไส้กันสิเป็นแจ้วบักขำเปียกอันนี้เป็นสูตรมาจากใครรู้ไหมเนาะสูตรมาจากใครส่วนส่วนกยู่ทยบักขุนมันหนักกินนะในพี่น้องเป็นตีงูหมูนนั่งกินกับ ยามาครับาเปียกแต่ว่าส่วนใหญ่เตอกุญแจซื้อหมครับเพื่ออยากได้แจวกะแดกเพราะว่าแจวกแดกอยูังน่มันหายากแ่มันไม่่คยมีที่ประเทศไทยไม่มีขายเลยมีแต่เทศ่าแน่นจ้าจะร้ายทั้งไทยันสีขายเป็นแบบหมูวาน้อมวานับพี่ดว คุณจะบกยคายแบบนี้นะแต่ว่าวามูป่งกระหมัดคือการเป็นองแสบเราบรชาร์หวานเน,นะานนะรสชาต์มันเกคบวขวาตากะตากตาันทีคล้ายๆกับวกย่างใส่หมูเนาะนกับจะมาคํำเปียกแต่ว่าทังเทาทังทางเล่าดีๆขายคือกลัวไม,ม่ละบาดเนาะ้างหน้าเคนขายัะไรขายสิบบาทเนาะสี่สบสี่สิบบาทติ สิบบาทติดไปสิบาทมานั่นแต่ว่าเป็นโมปิ่งก็ไม่ละหันบาทสบายดีเดนอสบายดีสบายดีทั้งสามสิบห้าคนสบายดีพี่น้องสบายดีพี่น้องสบายดีพี่น้องน้องน้งเป็จ้าเนี่ยไมครัให้บังให้บังนะครเอให้บังสบายดีพี่น้องลูกสบายดีป้าเพิ่งเลิกงานจะเอาไว้ให้บ้าง กว่านี้ก่อนเด้อเราจะได้คุยและวางแผนกันต่อเด้อรอหน่อยนะาเอาข้าววอ่างนักจับปลาแล้วเลิกงานเนียนเดี๋ยวเราไปว่างก่อนเราค่อยคุยกันไปว่างน้องกันก็ได้เนาะว่างก่อนก็ได้จ้าเดี๋ยวจะได้กินข้าวแรงแล้วพ่อธนะเออข้าวแรงท่านาปากรับพี่ ทางนจมงีางนาจักมงแล้วเนาะทางนั้นทางนี้จักมงทางนี้ทางนี้ประมาณจกมงเดยองกันทางนี้หกโมงครึ่งหรือเกือบเกือบแก่จหอดหนึ่งทุ่มเลยพี่น้องเนาะก้าจหนึ่งทุ่มแล้วหกโมงครึ่งจะฟังนะทางนาางจักมงทางป่าประมาณสกามสีงด้ยปประมาณนั้นเนาะ ป่ากับพี่กินข้าวแล้วบ่เป็นยังไงสบายดีบ่ช่วงนี้กะยุ่งๆแต่ยุ่งยุ่งนะป้ายุ่งไล่วงนี้กามแต่เพิ่อนหานวันนี้ยุ่งแม่นเมื่อเมื่อพี่น้องเองตื่นเช้าแล้วก็พอเลิกอันจากขายคลองกะเด็กจำเนาะเด็กเกือบเกี่ยวคลองกันน้องน้องงานดนตรีเดือดแทนพี่น้องอ่ามาอ่านคอมเมนต์คนต่อไปน้ยนอวันนี้ขอให้ขายดีๆนะจ๊ะเชิญเพื่อนเชิญจะได้อ่านเชิญนะ การเซื้อมันการื้อยังไงเพ่นบ่อยเ้นมันแบบเป็นเป็นขอขอหายายดีนะคะสู้ๆจ้าขอบคุณหลายๆค่ะขอบคุณหลายๆเด้าหยาบวะสู้ต่อไปนะเพื่อนรุ่งไปหยาบกี่น้เรามาถึงขั้นที่แล้ว่อยไปเนาะหอช้ายก็ได้คลายแเ้าจะเปิดต่อไปการก็ได้คายยุกะพอก็ได้ยุกนก็ได้หมุน ที่ประเทศไทยขายไม่ละสิบบาทค่ะโอ้โอแสดงว่าอยู่ฝั่งเราขายถือกว่าเนาะอยู่ฝั่งละสิบบาทท่านี้ขายถือกว่าถ้าเป็นเงินเงินลาาก็ประมาณไม่ละสองพันเนาะสิบบาทสองพันบาทประมานั่นเดี<อ>๋ยงไปย้งเหรอ าากานาตาอุ้นสบายดียพี่น้องส,บา, <laughs> สบายดีสบายดีเอ้ยสบายดีอ้ายเด้อไปจหนได,ไดโอ้ยกินฮอดหลาน <ừ S 2> นี่เห็นตอนในคลิปไปลุยเนาะอยากไปอุ้มไอ้ <laughs> น้องไม่เห็นดิน้องอัุนเนี่ยอยากอุ้มตอนน่ะตอนนั้นยนังน,น้อยบุกกาอุ้มวันนี้อยากอุ้มได้เห็นในคลิปไลยอยู่สร้างไงเลยอ้าวตลุกเท่าทิมเท่าทิมคอยมากินไปเลยขับกจะมามีแต่มีโอกาสเนาะว่างๆถึงสิ่ทิศ่านเนี่ยมาอุ้มลานยังเป็นหลานเนาะ เหตดตุยน้อยนาะเปตุยน้อยเป็นตาังเป็นตาหักตาสังพระนนไปอุ้นน้องเนาะทางเยอรมันตอนนี้เวลาสิบสองโมงสิบสิบสองทางนี้หกโมงกึ่งต่อขึ้นเนาะสิบสองหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเลื่อนกันหกประมาณหกสัปมงเนาะหกสัโมงก็กว่าประมาณเนี่ยโอ้เวลาเลื่อนไกลยกันหกสัปโมงก็กว่า ยาวยาพี่น้องอีกได้นปาเยงครึงหนาวมากหนาวมากทั้งทั้งปากนาวทั้งนาวทั้งฟีกนาวแต่ว่ามื่อนี้ใครนาว้้ใครนอนนอนสบายดีปากหรอไมกนไหมสบายดีปาสบายดีพี่น้องก่อนสบายดีพี่น้องนอนไว้เดียวนอนคำเดียวนอน หนผมบฝาลานหนาวบบโอ้ยหนาวเด้อนะหนาวเด้อทางฝาลานหนาวทางซิโนเป็นใจได้ทางซิโนหนาวบ่เนาะสบายดีเยี่บอคนทางนั้นคิโอดคือเก่าเด้อคีโน่คิดถึงคือเก่าเด้อคนทางนั้นเด้อสาสุขภาพเลยไปได้บ้าไปได้โควิดทางนั้นอันตายอันนี้ยังขอให้ใครดีๆเฮงๆด้วยนะจ๊ะขอบใจเด้อพี่เก๋ขอให้ ขายดีๆเนาะเฮงๆรวยๆนะจ๊ะขอบใจเด้อขอบคุณับแกหลยเด้อน้องนั่นกระปุลยิ่พี่น้องขายดีๆมืนนมือนีบุกดีาได้ไหมเนาะกินนมนะกนได้ไหมนจเลยยเดยดปอดงไปปอดลงไปปอไปใส่ลูกจกมนี่นกินนมด้หม อันนุ่มก่อนจ้ะเนาะเอาลาพี่น้องกันเนาะเอาพี่น้องมือนีกาสิพ่อเศมีได้พี่น้องเด้อมือหนามือหนามาล่มกันใหม่ได้พี่น้องเนาะกาหฮักแพงคือเก่าได้พี่น้องเด้อกาต้องขออวยพรนะให้พี่น้องมันเจ้าคุนะล้ำรวยเงินทองสุขภาพแข็งแรงเด้อฮักษาสุขภาพง่ายเด้อพี่น้องมาสวงนี่การหนาวเนาะการลายอย่างเนาะพี่น้องเนาะ ติดตามขอบคุณเจริญเลยขอบคุณเด้อขอบคุณหลายๆพี่น้องเนี่ยเจริขอบคุณแล้วนะเด้อเอาคลิปนี้น่าสำหรับไม่นี่แกเชื่อได้ขอลาไปก่อนพี่น้องเลยจะเป็นคลิปหน้าจ้าจะเป็นพ่อกันใหม่ได้พี่น้องเด้อไม่นี่แกอ๋อนอนไปกินนมกัน่อนคนแก่กินนมจะกินนมนอนนุ่มเอ้าบายบายพี่น้องกันบายบายกันบายบายบบาายพี่น้องกันบายจุ๊บลาพ่อจุ๊บลาพ่อเอ้ยเอาแค่ฟอมแค่ฟอมแค่ฟอ